สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเบาสบายครับ รายการที่จะชวนคุณมาวางสัมภาระหนักๆในใจ ลงไว้ชั่วคราว แล้วมานั่งคุยกันสบายๆเพื่อหาทางเดินต่อไปในชีวิต ด้วยจิตใจที่เบาและสบายยิ่งขึ้น กับผมผู้รับหน้าที่ชวนคุยในวันนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนแบกอะไรหนักๆไว้บนบ่าตลอดเวลา ทั้งที่เราก็พยายามจัดระเบียบชีวิตมาอย่างดีแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเดินทางมาถึงหลักไม้สำคัญของชีวิต วัย 50 ปีขึ้นไป วัยที่เราควรจะได้พักผ่อน ควรจะได้ชื่นชมกับสิ่งที่สร้างมา แต่ทำไมในใจมันกลับมีเงาตะคุ่มๆบางอย่าง ที่คอยกระซิบให้เรากังวลอยู่เรื่อยไป เงานั้นมันไม่ใช่ศัตรูจากภายนอกครับ แต่มันคือความกลัวที่ซุกซ่อนอยู่ในใจเรานี่เอง วันนี้ในเบาสบายตอนพิเศษนี้ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาถอดรหัสความกลัวกันครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือ 3 ความกลัวหลักที่มักจะคอยเกาะกุมหัวใจของคนวัย 50 ขึ้นไป และที่สำคัญกว่านั้น เราจะอยู่ร่วมกับมันอย่างไร ให้ใจเราเบาสบายที่สุด ความกลัว 3 ประการที่ว่านี้มันอยู่ใกล้ตัวเรามากครับ นั่นคือ กลัวป่วย กลัวจน และกลัวเหงา มันเหมือนสามเสาหลักของความกังวล ที่ค้ำยันให้ชีวิตในวัยนี้ของเราสั่นคลอนได้ง่าย ๆ วันนี้เราจะไม่หนีมันครับ แต่เราจะค่อยๆ เดินเข้าไปดูมันใกล้ๆ ทีละอย่าง ทีละปม ค่อยๆ คลี่มันออกมาดูด้วยความเข้าใจครับ ส่วนที่ 1 ปฐมบทแห่งความหวั่นไหว คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ชายคนหนึ่งวัย 58 ปี ลุงวินัย เพิ่งเกษียณจากตำแหน่งผู้จัดการธนาคารสาขาใหญ่มาหมาดๆชีวิตที่เคยตื่นเช้า ผูกไท ประชุม แก้ปัญหา พบปะผู้คน ถูกแทนที่ด้วยความเงียบของบ้านในตอนเช้า กาแฟหนึ่งแก้ว และหนังสือพิมพ์ที่อ่านจบเร็วเกินไป ลูกๆโตแยกย้ายไปมีครอบครัว ภรรยาก็ยังมีกลุ่มกิจกรรมของเธอ แต่ลุงวินัย คนที่เคยเป็นหัวเรือใหญ่ คนที่เคยคุมเกมมาทั้งชีวิต กลับรู้สึกเหมือนนักมวยที่ก้าวลงจากเวที ทั้งที่ยังไม่อยากเลิกชก เช้าวันหนึ่ง ลุงวินัยตื่นมาพร้อมกับอาการปวดตื้อๆที่ท้ายทอย มันไม่ได้เจ็บปวดมากมายครับ แต่ความคิดที่ตามมาต่างหากที่น่ากลัว นี่เราจะเป็นความดันสูงหรือเปล่า เส้นเลือดในสมองจะมาเยือนเราเมื่อไหร่ จากอาการปวดเล็กน้อย มันขยายใหญ่โตในความคิดของลุงวินัย เขาเริ่มสังเกตตัวเองมากขึ้น เสียงเข่าที่ดังก๊อบแก๊บเวลาลุกนั่ง อาการท้องอืดหลังมื้อเย็น หรือแม้แต่การที่ลืมว่าวางกุญแจรถไว้ที่ไหน ทุกสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ถูกตีความไปในทางที่เลวร้ายที่สุด เรากำลังจะป่วย เรากำลังจะเสื่อมถอย นี่คือประตูบานแรกครับ ประตูแห่งความกลัว ป่วย มันไม่ใช่แค่การกลัวความเจ็บปวดทางกาย แต่สำหรับคนอย่างลุงวินัย คนที่เคยแข็งแรงเป็นที่พึ่ง ความเจ็บป่วยมันคือสัญลักษณ์ของการสูญเสีย สูญเสียการควบคุม สูญเสียความสามารถ และที่น่ากลัวที่สุดคือการกลัวว่าจะต้องเป็นภาระของคนอื่น ความกลัวนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดตอนอายุ 58 หรอกครับ แต่มันซ่อนตัวอยู่เงียบๆมาตลอดชีวิต และวันนี้เมื่อเกราะแห่งงานและความสำเร็จถูกถอดออก ตัวตนที่เปราะบางข้างในมันก็เริ่มสั่นไหวครับ ส่วนที่ 2 ถอดรหัสความกลัว ป่วยเมื่อร่างกายไม่ใช่เรา อาการของลุงวินัยทำให้เราต้องย้อนกลับมามองตัวเองครับคุณผู้ฟัง เคยเป็นแบบลุงวินัยไหมครับ ความกลัวป่วยในวัย 50 ขึ้นไป มันซับซ้อนกว่าตอนที่เราเป็นหนุ่มสาว ตอนนั้นป่วยอย่างมากก็แค่พักฟื้น ขาดรายได้ชั่วคราว แต่ในวัยนี้ ป่วยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะไม่หวนกลับ เมื่อเราถอดรหัสความกลัวนี้ออกมาดูแก่นแท้ของมัน เราจะพบว่าสิ่งที่เรากลัวไม่ใช่ตัวโรคเสมอไป แต่เรากำลังกลัวผลกระทบของมันต่างหาก 1. เรากลัวการพึ่งพาจากคนที่เคยยืนด้วยลำแข้งตัวเองมาตลอด การต้องยื่นมือขอความช่วยเหลือ แม้แต่เรื่องเล็กน้อย มันบั่นทอนความภูมิใจในตัวเองอย่างมาก 2. เรากลัวการสูญเสียอิสรภาพ ภาพที่เราเดินเหินไม่ได้ดั่งใจ ต้องมีคนคอยประคอง หรือต้องนั่งอยู่เฉยๆ มองดูลูกหลานวิ่งเล่น มันเป็นภาพที่บาดลึกในใจ และ 3. เรากลัวความไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าโรคนี้จะพาเราไปถึงจุดไหน เราจะเจ็บปวดทรมานหรือไม่ ในทางธรรมะท่านเรียกสิ่งนี้ว่า อุปาทานครับ คือความยึดมั่นถือมั่น โดยเฉพาะการยึดมั่นในรูปหรือร่างกายนี้ว่าเป็นของเรา เรายึดว่ามันต้องแข็งแรง มันต้องเป็นไปตามที่เราสั่ง ทั้งที่เราเฝ้าดูแลมันอย่างดี แต่ทำไมมันถึงยังเสื่อมโทรม นี่คือปมแรกที่เราต้องคลายครับ ร่างกายนี้โดยธรรมชาติของมัน มันคือสังขาร มันมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเสื่อมไปเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ท่านสอนให้เราเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ให้เราปฏิเสธความเจ็บป่วย แต่ให้เรายอมรับว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิต ลุงวินัยกลัวป่วยจนไม่กล้าใช้ชีวิตครับ เขาเลิกไปเดินออกกำลังกายตอนเช้า เพราะกลัวเข่าจะเสื่อมเร็วขึ้น แต่เขาก็นั่งกังวลอยู่หน้าจอค้นหาข้อมูลโรคร้ายต่างๆ ทั้งวัน นี่คือการหนีความกลัวที่กลับสร้างความทุกข์ให้หนักหนากว่าเดิม การถอดรหัสไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ป่วยครับ แต่คือการที่เราจะเห็นความกลัวนั้นชัดๆ ว่า อ๋อ ที่เรากลัว เพราะเรากำลังยึด เรากำลังฝืนธรรมชาตินั่นเอง ส่วนที่ 3 ปมที่ 2 ที่รออยู่ ความเชื่อมโยงของความกลัว เมื่อความกลัวป่วยเข้ามาเกาะกลุ่มหัวใจของลุงวินัยแล้ว มันไม่ได้มาเดี่ยวๆครับ ความกลัวมันมักจะจูงมือเพื่อนของมันมาด้วยเสมอ ขณะที่ลุงวินัยนั่งกังวลเรื่องสุขภาพ สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นใบแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่วางอยู่บนโต๊ะ เงินบำนาญที่เคยคิดว่ามากมาย เริ่มดูไม่แน่นอนเมื่อเทียบกับค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเราป่วยหนักขึ้นมา เงินเก็บที่มีจะพอหรือเปล่า ถ้าต้องเข้าโรงพยาบาลนานๆ ลูกๆจะต้องลำบากมาจ่ายให้เราไหม คุณผู้ฟังเห็นไหมครับ ปมที่สองมันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว ความกลัวป่วยมันกำลังส่งไม้ต่อให้กับความกลัวจนครับ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของความกลัวในวัยนี้ครับ มันไม่ได้แยกส่วนกัน แต่มันเป็นเครือข่ายที่ร้อยรัดกันอย่างเหนียวแน่น ความกลัวป่วยทำให้เราเริ่มกังวลเรื่องเงิน ความกลัวจน เพราะสุขภาพที่ดีในยุคนี้ต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่ว เมื่อเราเริ่มกังวลเรื่องเงิน เราก็เริ่มไม่อยากออกไปใช้จ่าย ไม่อยากไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง เพราะต้องการประหยัด และนั่นก็นำไปสู่ประตูบานที่ 3 คือความกลัวเหงา ในทางกลับกัน ความเหงาก็ทำให้เราฟุ้งซ่าน พออยู่คนเดียวมากๆ เราก็เริ่มจับจ้องร่างกายตัวเองมากขึ้น กลัวป่วย พอป่วยทางใจ มันก็ลามไปป่วยทางกาย ค่าใช้จ่ายตามมา กลัวจน มันคือวงจรที่หมุนวน ดึงเราให้จมดิ่งลงไปทีละน้อยครับสำหรับลุงวินัย ตอนนี้เขายืนอยู่บนทางแพร่ง เขาปล่อยให้ความกลัวป่วย ลากเขาไปสู่ความกังวลเรื่องเงินทอง ความสัมพันธ์กับภรรยาที่เคยราบรื่น ก็เริ่มมีรอยร้าว เพราะเขาหงุดหงิดง่ายขึ้น กังวลไปเสียทุกเรื่อง ภรรยาชวนไปทำบุญ ชวนไปเยี่ยมเพื่อน เขาก็ปฏิเสธ โดยอ้างว่าไม่ค่อยสบาย เขากำลังสร้างกรงขังตัวเองขึ้นมาทีละน้อย กรงที่สร้างจากความกลัวทั้ง3ประการ ในส่วนต่อไปของเบาสบาย เราจะมาเจาะลึกปมที่2กันครับ ความกลัวจนในวัยที่เรี่ยวแรงในการหาเงินเริ่มถดถอย เราจะถอดรหัสความกลัวนี้กันอย่างไร และลุงวินัยเขาจะหาทางออกจากวงจรนี้ได้หรือไม่ ส่วนที่ 4 ถอดรหัสความกลัว จน เมื่อตัวเลขในบัญชีหยุดเคลื่อนไหว คุณผู้ฟังครับ กลับมาที่เรื่องราวของลุงวินัย หลังจากที่ความกังวลเรื่องสุขภาพเริ่มเกาะกลุ่มใจ ปมที่สองก็คลี่ตามออกมาทันที ลุงวินัยเริ่มหยิบสมุดบัญชีเงินฝากประจำ บัญชีกองทุนต่างๆ ที่สะสมมาทั้งชีวิตขึ้นมาดู ในอดีต เวลาที่ลุงวินัยเปิดมันดู เขาจะเห็นแต่ความสำเร็จ เห็นความมั่นคง แต่ในวันนี้เขากลับเห็นความร่อยหรอ นี่คือความจริงของวัยเกษียณครับ เงินที่เคยไหลเข้ามันหยุดแล้ว บัดนี้มันมีแต่ไหลออก และความกลัวจนในวัย 50 กว่า มันจึงไม่ใช่แค่กลัวไม่มีกินครับ แต่มันลึกซึ้งกว่านั้น ลุงวินัยกลัวอะไร 1. เขากลัวการสูญเสียศักดิ์ศรี ภาพของคนที่เคยเป็นผู้จัดการใหญ่ ที่ลูกน้องเกรงใจ ลูกค้าให้เกียรติ มันค้ำคอเขาอยู่ การจะต้องไปขอ หรือการจะต้องประหยัดจนเสียภาพลักษณ์เดิมๆ มันเป็นเรื่องที่เขายอมรับได้ยาก 2. เขากลัวการสูญเสียบทบาทผู้ให้ ตลอดชีวิตลุงวินัยคือเสาหลัก คือคนที่คอยหยิบยื่นให้ลูก ให้ภรรยา แต่ตอนนี้เมื่อหลานมาขอค่าขนม เขากลับเริ่มคิดคำนวณในใจ เมื่อภรรยาชวนไปทานข้าวนอกบ้าน เขากลับบอกปัดว่าเปลืองเงิน ทั้งที่เมื่อก่อนเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ และ 3. เขากลัวอนาคตที่ควบคุมไม่ได้ กลัวเงินเฟ้อ กลัวค่ารักษาพยาบาลที่มองไม่เห็นเพดาน กลัวว่าสิ่งที่อุตสาห์สร้างมาทั้งชีวิต มันจะสลายหายไปต่อหน้าต่อตา ความกลัวจนในวัยนี้จึงไม่ใช่แค่ความจนทางวัตถุครับ แต่มันคือความรู้สึกจน ความรู้สึกไม่มั่นคง ความรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะหมดคุณค่า และความรู้สึกนี้เองที่บีบคั้นลุงวินัยให้เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เขากลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย ขี้กังวล แล้วเริ่มตระหนี่ ไม่ใช่แค่กับเงินทอง แต่ตระหนี่แม้กระทั่งรอยยิ้มและไมตรีจิต นี่คือพิษสงของความกลัวที่มันกัดกินหัวใจเราเงียบๆครับ ส่วนที่ 5 คลายปมความจนจากความขาดแคลนสู่ความพอเพียง แล้วเราจะทำอย่างไรเมื่อความกลัวจนมันร้ายกาจขนาดนี้ ในทางธรรมะท่านไม่ได้สอนให้เราปฏิเสธเงินทองครับ แต่ท่านสอนให้เรามีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องต่อสิ่งที่เรามี สิ่งที่ลุงวินัยกำลังเผชิญ ไม่ใช่ความยากจนที่แท้จริง แต่เป็นความรู้สึกขาดแคลนที่เกิดจากอุปาทาน คือการยึดมั่นว่าตัวเลขในบัญชี คือหลักประกันความสุข คือคุณค่าทั้งหมดของตัวเรา ปมนี้จะคลายได้ไม่ใช่ด้วยการหาเงินเพิ่มครับ แต่ด้วยการปรับมุมมองของหัวใจ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการเปลี่ยนจากความกลัวให้เป็นความไม่ประมาท ความกลัวทำให้เราตระหนี่ หวาดระแวง และไม่มีความสุขในปัจจุบัน แต่ความไม่ประมาทคือการยอมรับความจริงว่า เงินมีวันหมดได้ สุขภาพมีวันเสื่อมได้ แล้วเราจะวางแผนจัดการกับมันอย่างมีสติ แทนที่ลุงวินัยจะนั่งกอดสมุดบัญชีแล้วกลัว เขาลองเปลี่ยนมานั่งคุยกับภรรยาดีๆ คุณมาลี เรามาดูกันสิว่า ค่าใช้จ่ายจำเป็นของเราจริงๆ มีอะไรบ้าง เงินส่วนไหนที่เรากันไว้เพื่อความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของเราสองคน ส่วนไหนที่เราจะเก็บไว้เพื่อฉุกเฉินจริงๆ การจัดการอย่างชัดเจนจะทำให้เราเห็นภาพจริงครับ ไม่ใช่ภาพหลอนที่ความกลัวสร้างขึ้น และธรรมะข้อสำคัญที่สุดที่จะช่วยเราในเรื่องนี้ คือสันโดษครับ สันโดษไม่ได้แปลว่าต้องยากจนหรือต้องหยุดนิ่ง แต่คือการยินดีในสิ่งที่ตนมี ลุงวินัยอาจจะไม่มีตำแหน่งใหญ่โตเหมือนเดิม แต่เขามีเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยมีตอนทำงาน เขามีประสบการณ์ที่พร้อมแบ่งปัน เขามีครอบครัวที่ยังอบอุ่น เมื่อเราเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่กำลังจะหมดไป มาสู่สิ่งที่เรายังมีอยู่ ใจที่เคยพร่องมันจะเริ่มกลับมาเต็มครับ ความรู้สึกจนมันจะจางลง และถูกแทนที่โดยความรู้สึกพอ หรือที่เรียกว่า พอเพียงนั่นเองครับ ส่วนที่ 6 ปมที่ 3 ความเหงาที่กัดกินในความเงียบ เมื่อลุงวินัยเริ่มใช้ความกลัวเป็นกรอบป้องกันตัว ผลกระทบที่ตามมามันร้ายแรงกว่าที่คิดครับ เพราะกลัวป่วย เขาจึงเลิกออกไปพบปะเพื่อนฝูง เลิกไปเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะที่เคยไปประจำ เพราะกลัวจน เขาจึงปฏิเสธทุกการสังสรรค์ ปฏิเสธแม้กระทั่งการชวนไปทำบุญของภรรยา อ้างว่าเปลืองเงินและอยู่บ้านดีกว่า วงจรชีวิตของลุงวินัยหดแคบลง จากโลกกว้างภายนอก หดเข้ามาเหลือแค่ในรั้วบ้าน และกำลังจะหดแคบลง เหลือแค่ในห้องนั่งเล่นหน้าโทรศัพท์ของเขา และนี่คือประตูบานที่ 3 ที่เปิดอ้ารอรับเขาอยู่ ความกลัวเหงาครับ ความเหงาในวัย 50 กว่านี้ มันไม่ใช่ความเหงาแบบวัยรุ่นที่อกหัก แต่มันคือความโดดเดี่ยว isolation ที่เกิดจากการตัดขาด 1. ตัดขาดจากสังคม เพื่อนที่เคยโทรมาชวนก็เริ่มหายไปทีละคน เพราะชวนทีไรก็ปฏิเสธทุกที 2. ตัดขาดจากครอบครัว ลูกๆโทรมา เขาก็เอาแต่บ่นเรื่องสุขภาพ เรื่องค่าใช้จ่าย จนลูกๆเองก็เริ่มรู้สึกหนักใจที่จะคุยด้วย ส่วนภรรยา คุณมาลีที่เคยเป็นคู่คิด ก็เริ่มกลายเป็นเพียงผู้ดูแลที่ต้องคอยรับมือกับอารมณ์หงุดหงิดของเขา และ 3. ที่น่ากลัวที่สุด คือการตัดขาดจากตัวเอง ลุงวินัยในวันนี้ไม่ใช่ลุงวินัยคนเดิมที่เคยมีชีวิตชีวา แต่เป็นคนแก่ขี้กังวลที่นั่งจมอยู่กับความคิดลบๆของตัวเอง นี่คือความเหงาที่แท้จริงครับ ไม่ใช่เพราะไม่มีใครอยู่ด้วย แต่เพราะหัวใจมันปิดตายจากทุกสิ่งรอบตัว แม้จะนั่งอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่ในใจมันกลับเวิ้งว่าง ความกลัวสองอย่างแรก ผลักไสให้เขาต้องมาเผชิญหน้ากับปีศาจตัวที่สามนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ และดูเหมือนว่า ปมนี้จะเป็นปมที่คลายได้ยากที่สุดเสียด้วยครับ ส่วนที่ 7 ถอดรหัสความกลัว เหงา ตัวตนที่หายไป คุณผู้ฟังครับ ความเหงาที่ลุงวินัยกำลังเผชิญ มันน่ากลัวอย่างไรทราบไหมครับ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่าง เพราะไม่มีอะไรทำแต่มันคือความรู้สึกไร้ค่า เพราะไม่มีใครต้องการ ลองนึกถึงชีวิตของลุงวินัยนะครับ 30 กว่าปีในธนาคาร โทรศัพท์ของเขาดังแทบไม่เคยหยุด มีคนต้องรอพบ มีลูกน้องต้องรอการตัดสินใจ เขาคือผู้จัดการวินัย เขาคือคุณวินัยที่ทุกคนต้องการพึ่งพา ตัวตนของเขาถูกสร้างขึ้นและหล่อเลี้ยงด้วยบทบาทเหล่านี้มาโดยตลอด แต่วันนี้วันที่เกษียณ โทรศัพท์เงียบกริบ เก้าอี้ที่เคยนั่งประจำที่หัวโต๊ะก็ว่างเปล่า หัวโขนที่เคยสวมใส่มันถูกถอดออกไปแล้ว นี่คือแก่นแท้ของความกลัวเหงาในวัยนี้ครับ มันคือการสูญเสียตัวตน เมื่อบทบาททางสังคมที่เคยนิยามเรามาทั้งชีวิต มันหายไป เราก็เริ่มเคว้งขวาง เราจะไปหาเพื่อน เขาก็ยังมีงานของเขา ลูกหลานก็มีชีวิตของเขา เรากลายเป็นส่วนเกินของโลกใบเดิมที่เคยเป็นศูนย์กลางหรือเปล่า ลุงวินัยนั่งมองภรรยาคุณมาลี ดูยังปรับตัวได้ดีกว่า เธอยังมีกลุ่มทำบุญ ยังมีเพื่อนที่ไปเรียนร้องเพลง แต่เขาผู้ชายที่เคยยิ่งใหญ่ในโลกของการงาน กลับไม่รู้จะวางตัวไว้ตรงไหนในโลกของบ้าน ความเหงานี้มันจึงไม่ใช่การอยู่คนเดียวทางกายครับ แต่มันคือการหลงทางทางจิตวิญญาณ เราไม่รู้ว่าตื่นเช้ามาเพื่ออะไร เราไม่รู้สึกว่าการมีอยู่ของเราสำคัญต่อใครอีกต่อไป และความรู้สึกไร้ค่านี่เองครับ ที่มันกัดกินหัวใจได้เจ็บปวดยิ่งกว่าความเจ็บปวดทางกายเสียอีก ส่วนที่ 8 คลายปมความเหงา สร้างสัมพันธ์จากภายใน แล้วเราจะคลายปมที่ดูเหมือนจะซับซ้อนที่สุดนี้ได้อย่างไร เมื่อความเหงามันไม่ได้เกิดจากข้างนอก แต่เกิดจากข้างใน ในทางธรรมะ ท่านสอนว่า ทางแก้ความเหงาที่แท้จริง ไม่ใช่การวิ่งออกไปหาสังคมใหม่ๆ ไม่ใช่การพยายามเรียกร้องความสนใจจากลูกหลาน แต่คือการหันกลับมาสร้างมิตรกับคนที่เราละเลยมาตลอด นั่นคือตัวเองครับ คำกล่าวที่ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ในบริบทนี้ลึกซึ้งมากนะครับ มันหมายความว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อน ลุงวินัยที่นั่งจมจ่อมอยู่กับความรู้สึกไร้ค่าค่านั้น แท้จริงแล้ว เขากำลังรอ รอให้คนอื่นมาเติมเต็ม รอให้คนอื่นมาบอกว่าเขายังมีค่า ซึ่งนั่นเป็นการรอคอยที่ไม่มีวันสิ้นสุด การคลายปมนี้จึงต้องเริ่มที่การหยุดรอ แล้วเริ่มสร้างครับ สร้างอะไร สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ โดยไม่ต้องอาศัยตำแหน่งหรือเงินทอง เย็นวันหนึ่ง ลุงวินัยนั่งมองคุณมาลีที่กำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านอย่างมีความสุข เธอไม่เห็นต้องเป็นผู้จัดการที่ไหน แต่เธอก็ดูมีความสุขกับสิ่งที่ทำ ปัญญาเล็กๆ เริ่มก่อตัว หรือว่าคุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่หัวโขน แต่อยู่ที่การกระทำที่เป็นประโยชน์ แทนที่จะนั่งรอให้คนอื่นมาทักทาย เราลองเดินออกไปทักทายคนอื่นก่อนได้ไหม แทนที่จะนั่งรอให้ภรรยาชงกาแฟให้ เราลองลุกไปชงกาแฟให้ภรรยาบ้างได้ไหม การแก้ความเหงาที่แท้จริง คือการเปลี่ยนจากผู้รับที่รอคอย มาเป็นผู้ให้ในสิ่งที่เรายังมีอยู่ ให้รอยยิ้ม ให้เวลา ให้การรับฟัง เมื่อเราเริ่มให้ ความรู้สึกไร้ค่ามันจะเริ่มจางลง และความรู้สึกเต็มจากภายใน มันจะเข้ามาแทนที่ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติเลยครับ ส่วนที่ 9 จุดเปลี่ยนเมื่อลุงวินัยเริ่มถอดเกราะ จุดเปลี่ยนในชีวิตคนเรามักจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่หรอกครับ มันมักจะเริ่มจากก้าวเล็กๆ ก้าวที่เปลี่ยนทิศทาง เช้าวันเสาร์หนึ่ง คุณมาลี ภรรยาของลุงวินัยกำลังง่วนอยู่กับการเตรียมข้าวของใส่ปิ่นโตเพื่อจะไปวัด นี่คือกิจวัตรปกติของเธอที่ลุงวินัยไม่เคยสนใจ หรือบางครั้งก็แอบบ่นในใจว่าทำไมต้องไปบ่อยๆ เขานั่งมองเธอเงียบๆ ความคิดที่ตกตะกอนจากเมื่อวานในส่วนที่ 8 มันยังอุ่นๆอยู่ในใจ การให้ ขณะที่คุณมาลีกำลังจะยกปิ่นโตอันหนักอึ้งขึ้น ลุงวินัยก็ลุกพรวดขึ้นไป แล้วพูดด้วยเสียงที่ตัวเองก็ยังแปลกใจ เดี๋ยวผมช่วยถือ คุณมาลีหันมามอง ตาของเธอเบิกกว้างเล็กน้อยด้วยความประหลาดใจ แต่เธอก็ยิ้ม เป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายเดือน ที่ลุงวินัยรู้สึกว่ามันจริง ไปด้วยกันไหมล่ะคะ เธอชวนอย่างไม่คาดหวังคำตอบ ลุงวินัยนิ่งไปอึดใจ ความกลัวแวบเข้ามา ไปวัด คนเยอะ ต้องเจอคนรู้จัก เดี๋ยวเขาก็ถามเรื่องสุขภาพ เปลืองน้ำมัน ความกลัว ป่วย จน เหงา มันกระซิบพร้อมกัน แต่รอยยิ้มของภรรยาเมื่อครู่มันมีความหมายมากกว่า ไปสิ เขาตอบสั้นๆ แล้วเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ก้าวแรกที่ออกจากประตูบ้านในเช้าวันนั้น มันไม่ใช่แค่การเดินไปวัดครับ มันคือการที่ลุงวินัยกำลังถอดเกราะที่เขาสวมไว้เพื่อป้องกันความกลัวทั้ง3อย่าง เขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน เขากำลังจะไปเจอคน แก้ปมเหงา เขาไปทำบุญ แม้จะเล็กน้อย แก้ปมตระหนี่จากความกลัวจน และเขาเดินออกมา แม้จะกลัวป่วย แก้ปมกลัวป่วย นี่คือจุดเริ่มต้นของการคลายปมทั้งหมด ด้วยการกระทำเพียงครั้งเดียวครับ ส่วนที่ 10 ถอดรหัสลับ กุญแจสู่ความเบาสบาย ที่วัดในเช้าวันนั้น อากาศสดชื่น ลมพัดเบาๆ ลุงวินัยเดินถือปิ่นโตตามหลังภรรยาไปอย่างเงียบๆ เขาได้พบเพื่อนเก่าสมัยทำงาน2-3คน แน่นอนครับคำทักทายแรกๆ หนีไม่พ้นเรื่องสุขภาพ เกษียณแล้วทำอะไร แต่สิ่งที่ต่างไปจากเดิมคือ ใจของลุงวินัย แทนที่จะรู้สึกหงุดหงิดหรืออับอายที่ต้องตอบว่าอยู่บ้านเฉยๆ เขากลับยิ้ม ยิ้มอย่างที่ไม่ได้ยิ้มมานาน ก็มาเป็นผู้ช่วยคุณมาลีนี่แหละครับ เขาตอบ พลางพยักพเยิดไปทางภรรยา เสียงหัวเราะเบาๆเกิดขึ้น มันเป็นเสียงหัวเราะที่ปราศจากการประเมินคุณค่าใดๆ เขานั่งลงข้างๆลุงสมชาย เพื่อนอีกคนที่เคยทำงานที่เดียวกัน ลุงสมชายมีอาการของเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อปีก่อนทำให้การพูดจาติดขัดเล็กน้อย และต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดิน สิ่งที่ลุงวินัยเห็นไม่ใช่ความน่ากลัวของการป่วย แต่เขาเห็นแววตาที่สงบของเพื่อน ลุงสมชายตบไหล่เขาเบาๆ ดีแล้วที่มา เมียฉันบ่นคิดถึงคุณมาลีอยู่ วินาทีนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งอยู่ในอกของลุงวินัย มันคลายออก เขาตระหนักได้ว่า ความกลัวป่วยที่เขากอดไว้แน่น มันเป็นเพียงความคิด แต่สิ่งที่เพื่อนเขาเผชิญอยู่คือความจริง แต่เพื่อนเขากลับยังมีความสุขในแบบของเขาได้ เขาหยิบเงินทำบุญใส่ตู้ เงินจำนวนที่มากไม่น้อย แต่ความรู้สึกเต็มอิ่มที่ได้ให้ มันสลายความรู้สึกขาดแคลนจากความกลัวจนไปชั่วขณะ และที่สำคัญที่สุด ตลอดเช้าวันนั้น เขาไม่ได้รู้สึกเหงาเลย เขากำลังอยู่กับภรรยา เขากำลังอยู่กับเพื่อน เขากำลังอยู่กับปัจจุบัน คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของลุงวินัยบอกอะไรเรา รหัสของความกลัวทั้ง3ประการนี้ ป่วย จน เหงา แท้จริงแล้ว กุญแจที่ใช้ไขมัน ไม่ใช่การกำจัดมันทิ้งไป เพราะความเสื่อมของร่างกายเป็นเรื่องธรรมดา ความไม่แน่นอนทางการเงินเป็นเรื่องธรรมดา และความพลัดพรากก็เป็นเรื่องธรรมดา รหัสที่แท้จริงคือการยอมรับตามความเป็นจริงครับ เราไม่ได้ถอดรหัสเพื่อสู้กับมัน แต่เราถอดรหัสเพื่ออยู่กับมันอย่างเข้าใจ เมื่อเรากลัวป่วย แทนที่จะจมอยู่กับความกลัว ให้หันมาดูแลร่างกายเท่าที่ทำได้ และขอบคุณเขาที่ยังทำงานให้เราในทุกวัน เมื่อเรากลัวจน แทนที่จะตระหนี่จนไร้ความสุข ให้เปลี่ยนเป็นวางแผนอย่างไม่ประมาท และเรียนรู้ที่จะพอใจ และแบ่งปันเท่าที่ทำได้ และเมื่อเรากลัวเหงา แทนที่จะรอคอยให้คนอื่นมาเติมเต็ม ให้เราลุกขึ้นมาสร้างคุณค่า ด้วยการให้ความรักและไมตรีจิตต่อคนรอบข้าง และที่สำคัญคือการเป็นมิตรแท้ให้กับตัวเอง ความกลัวทั้งสามมันก็เหมือนเงาครับ ยิ่งเราหันหลังให้มัน มันยิ่งไล่ตามเรา แต่ทันทีที่เราหันหน้าไปมองมันตรงๆ ยอมรับว่ามันมีอยู่ เงานั้นมันจะไปอยู่ข้างหลังเราแทน ชีวิตในวัย 50 ขึ้นไป อาจไม่ใช่การวิ่งที่เร็วที่สุด แต่คือการเดินที่มั่นคงที่สุดครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางถอดรหัสความกลัวมาด้วยกันในวันนี้ครับ หวังว่าปมต่างๆที่เราค่อยๆคลี่กันออกมา จะทำให้หัวใจของคุณผู้ฟัง และหัวใจของผมเบาสบายขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะมีหลักธรรมที่ช่วยนำทางหัวใจที่สับสนวุ่นวายของคุณผู้ฟัง กลับสู่ความสงบที่เบาสบายอย่างแท้จริง และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าแฝงธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 5 นาฬิกาเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ